กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดย ดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ สูงวัยหัวใจยังเวิร์ก ปีที่ สาม เพื่อพัฒนาผู้สูงอายุให้ก้าวทันเทคโนโลยี ลดช่องว่างระหว่างวัย และกระตุ้นเรื่องของ Active Aging คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย พร้อมความสนุกสนานมิตรภาพระหว่างกัน รวมไปถึงสร้างความผูกพันเป็นคอมมูนิตี้ให้กับการเข้ารับการอบรม นอกเหนือจากนั้นยังจัดหนักจัดเต็มในภาคทฤษฎี กับเนื้อหาการอบรมทักษะผลิตสื่อ เพื่อการผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์สูงวัยที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งสามารถใช้ประสบการณ์ช่วยเหลือสังคมในการคิด แยกย้ายวิเคราะห์และรู้เท่าทันสื่อปลอมที่มาหลอกลวงได้
ปีสามเป็นความต่อเนื่องจากปีหนึ่งและปีสองครับแต่ปีนี้มีอะไรใหม่ๆเยอะนะครับหนึ่งตั้งแต่หลักสูตรนะครับเดิมเรามีหลักสูตรอยู่สามหลักสูตรนะครับแต่ไม่ต้องจำรายละเอียดแต่ให้รู้ว่าหนึ่งเนี่ยหลักสูตรขั้นพื้นฐานเลยว่า ผู้สูงอายุต้องเรียนรู้เรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อ Media Literacy เนี่ยสำคัญ นะครับอันนี้ก็มีมาทุกปีนะครับปีหนึ่งมีปีสองมีและปีสามก็ยังมีอยู่ ก็คือเปิดรับสื่ออย่างรู้เท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ไม่ไป เข้าใจข้อมูลที่มันมากับสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยแบบคลาดเคลื่อนผิดพลาดรู้ว่า fake news เป็นยังไงรู้ว่า misinformation bully เป็นยังไงนะครับหรือว่าการหลอกให้ขายของหรือการหลอกให้เสียเงินมีตั้งแต่หลอกให้รักหลอกให้กลัวหลอกให้เชื่อหลอกให้หลงมีทุกอย่างไอ้นี้ในหลักสูตรเราจะมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี้เป็นความต่อเนื่องสามปีที่คิดว่าเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อและเปิดรับสื่อได้อย่างถูกต้องไม่ตกเป็นเหยื่อไม่พลาดอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นหลักการพื้นฐาน อันที่สองก็คือว่าคนเราอยู่ในโลกดิจิตอลทุกวันเนี่ยอยู่กับสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเราไม่ควรจะตั้งรับอย่างเดียว การที่ไม่ตั้งรับอย่างเดียวก็คือว่าเราต้องเป็นคนเชิงรุกด้วย รุกยังไงก็คือว่าใช้ประโยชน์จากพื้นที่ของโลกโซเชียลนะครับ ก็คือพัฒนาตนเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น content creator นะครับหลายคนที่ผ่าน หลักสูตรการฝึกอบรมหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับเราก็กลายไปเป็นเจ้าของช่องนะครับมีเป็น TikToker นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็ไปทำช่อง YouTube นะครับไปช่อง เฟซบุ๊กที่มีคนติดตามจำนวนมากพอสมควรนะครับอันนี้เป็นความสำเร็จจากปีที่หนึ่งปีที่สองแต่ปีที่สามมีเรื่องใหม่ๆนะครับหลายเรื่องที่ว้าวมากเลยก็คือว่าปีนี้เรามีเพลง นะครับอย่างเป็นทางการของโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กนะครับแนะนำให้ไป เปิดดูใน YouTube นะครับ เพลงสนุกนะครับ มีเป็นมิวสิกวิดีโอมีเต้นด้วยแล้วเล่นเต้นตามด้วยนะอันนี้เป็นสิ่งใหม่ อันที่สองเนี่ยก็คือว่าการนำเสนอเนื้อหาสาระในกิจกรรมเนี่ยทั้งเรื่องกับการรู้เท่าทันสื่อการทำคอนเทนต์ให้ความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับให้รู้จัก เอ ไอ แล้วเนี่ยกิจกรรมในปีสามเนี่ยจะเน้นให้เป็นสาระบันเทิงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดช่วงที่มาทำกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยยืนยันได้ว่าจะสนุกอย่างแน่นอนไม่น่าเบื่อนะครับและทุกกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะทำงานศิลปะทำอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมีส่วนร่วมได้หมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะครับเราก็พยายามที่จะเพิ่มนะครับกลุ่มเป้าหมายทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพนะครับปีนี้ก็เลยเปิดให้มีการอบรมหรือว่าทำกิจกรรมทางออนไลน์นะครับที่จะเปิดให้กับคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมออนไซต์ได้นะครับก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสามร้อยคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บ้านที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องการไปมากกว่านั้นก็คือว่าปีที่สามเนี่ยเราก็คิดว่าคนที่มาผ่านกิจกรรมกับเราปีหนึ่งปีสองและปีที่สามเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้สูงอายุที่มีความเชี่ยวชาญด้านการใช้สื่อด้านการรู้เท่าทันสื่อแล้วเนี่ยเราก็อยากได้คนกลุ่มนี้เป็นแกนนำนะครับที่จะไปให้ความรู้สังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จึงได้จัดชมรมตั้งชมรมขึ้นมาเรียกว่าเป็น Digi Club นะครับก็คือ Digital Club นั่นแหละนะครับก็ให้เป็นพื้นที่ของผู้สูงอายุที่ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกับเรานะครับมีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับคอยบอกคนรอบข้างว่าเอ้ยต้องรู้เท่าทันเรื่องใดบ้างนะครับและจะทำสื่อให้คนสนใจต้องทำยังไงนะครับเนื้อหาต้องดีด้วยนะครับเนื้อหาต้องปลอดภัยด้วยต้องสร้างสรรค์ด้วยและมีคนติดตามด้วยไม่ใช่เราดูแล้วรู้สึกมันดีดีแต่ดูแล้วก็ไม่สนุกก็ไม่มีคนดูอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีโครงการนี้ในปีที่สามเนี่ยมีการเติบโตในทุกมิติครับเข้าร่วมในหนึ่งจะได้เจอในสิ่งที่คิดว่าไม่เคยเจอสิ่งที่ไม่เคยเจอคือหนึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำสื่อได้มาทำคอนเทนต์ได้ก็ได้ทำคอนเทนต์อันที่สองคือจะได้รู้ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบในด้านลบเนี่ยเขาจะได้รู้จักเมื่อรู้จักแล้วเนี่ยเขาจะไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ตกเป็นเหยื่อแล้วเขายังไปสามารถที่จะไปดูแลคนรอบข้างได้ด้วยช่วยเตือนช่วยบอกนะครับช่วยป้องกันระวังนะครับแบบนี้ไม่ได้นะอย่ากดนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ได้ประโยชน์มากๆที่สามนี่ที่ผมชอบมากแล้วก็ผมจะพูดทุกเวทีเลยก็คือว่าผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้เจอเพื่อนใหม่ที่เป็นเพื่อนต่างวัยนะครับเป็น young generation นะครับเพราะฉะนั้นคำที่เราใช้มาตลอดปีหนึ่งปีสองก็เราใช้คำว่าโยน ว าย โอ แอล ดี ก็มาจากยังบวกโอน อันนี้การได้เพื่อนใหม่ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนต่างวัย มันทำให้ผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่เคยเปิดใจในการเข้าใจคนรุ่นใหม่เลย ก็ได้มีโอกาสเปิดใจ ในทางกลับกันก็คือว่า ผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุที่อาจจะไม่เข้าใจวัยรุ่นนะพูดง่ายๆไม่เข้าใจคนรุ่นใหม่ ก็มีโอกาสในการที่จะได้เปิดใจรับฟัง เพราะฉะนั้น รับรองว่ามาแล้วนี่มันได้อะไรค่อนข้างเยอะเลย จริงๆไม่อยากพูดเองด้วยซ้ำนะครับ ต้องไปถามคนที่เข้าร่วมกิจกรรมร่วมโครงการกับเรานะครับ แล้วเขาจะพูดเลยว่าเขาจะได้อะไรครับ ผมคิดว่าจริงๆทุกเรื่องเรียนรู้สอนกันได้ นะครับ แค่การใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็มี พี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นน้องๆนะครับ ที่เป็น เราเรียกว่าเป็น buddy เนี่ยมาสอนเนี่ย ก็ ก็จริงๆเราก็ไม่เห็นอุปสรรคนะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุทำไม่ได้ ส่วนใหญ่ทำได้ แล้วเขาทำได้แล้วเขาสนุกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ก็ดูแล้วว่าฝั่งคนไทยไม่ค่อยเป็นอุปสรรค นะครับ แล้วมันก็ไม่แปลกว่าทำไมมี การใช้สื่อสังคมออนไลน์ในอัตราที่สูงมากในสังคมไทย เพราะมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกันจะเป็นสร้างคอนเทนต์นะครับ หรือว่าจะสร้างตัวตนให้ขึ้นเป็น อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย มันก็มีตัวแบบ นะครับ ที่ประสบความสำเร็จ ในโครงการเรานี่แหละนะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระดับพื้นฐานส่วนหนึ่ง ไอ้ระดับที่มันจะ advance ไปข้างหน้า ก็ยังมีพื้นที่ให้เรียนรู้ครับ ดีมากเลยนะครับ จริงๆอยากให้ไปสัมภาษณ์คนที่เข้าร่วมโครงการ แต่หนึ่งเนี่ยอย่างกองทุนเองเราก็มีการประเมินผลทุกปี แล้วเรารู้สึกว่าโครงการเราได้ประโยชน์ แล้วเราก็มีตัวชี้วัดว่า เอ่อ เมื่อปีที่แล้วเรามีหนังสือพิมพ์ The Guardian หรือเว็บไซต์ของ The Guardian ที่อังกฤษนะครับ มาทำสกู๊ปเรานะครับ ซึ่ง เอ่อทำให้คนรู้จัก การจัดการกับปัญหาผู้สูงอายุในประเทศไทย รวมถึงการ กระบวนการในการสร้างความเข้าใจระหว่างคนสองเจน ผมว่าอันเนี้ยเป็นถือเป็นความสำเร็จมากๆเลยครับ ครับโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กนะครับ เป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับ จัดทำขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ นะครับ ทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสในการที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการใช้สื่อ การเปิดรับสื่อ เรียนรู้เรื่องของการรู้เท่าทันนะครับ จะได้ ไม่ตกเป็นเหยื่อ ในขณะเดียวกันก็มา เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาทักษะของตนเอง ในการที่จะสร้างคอนเทนต์ในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับ วันหนึ่งท่านอาจจะมีช่องของตัวเองเป็น TikToker เป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็น ยูทูบเบอร์ นะครับ โดยสมัครเข้าร่วมโครงการกับเรา ซึ่งก็จะมีสอง ประเภทนะครับ คือประเภทมาอบรม onsite ซึ่งเราจัด มีปฏิทินกิจกรรมนะครับ ที่กองทุนจัดขึ้น ก็ได้เจอกันตัวเป็นๆ แต่อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ประเภทหนึ่งก็สำหรับผู้ที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ไกล ไม่สะดวกในการเดินทาง ก็จัดให้เข้าร่วมโครงการผ่านออนไลน์ นะครับ ก็ได้สองช่องทาง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีปฏิทินเวลาว่าต้องภายในวันที่ ห้า กันยายน นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ แล้วก็จะได้พบกับเพื่อนต่างวัยอย่างที่เรียนไปแล้วว่า จะเป็น บัดดี้ที่จะมาสอนเรื่องของการใช้ เทคนิคทักษะ ในการใช้สมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นโครงการนี้สนุกแน่นอนครับ